สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายขาโลนะคะ วันนี้คุณยาย ไม่มีอะไรจะมาถ่ายให้ดูถ่ายแต่เหมือนเดิม คุณยายมาถ่ายแม่พันธุ์บอนสีเก้าทับ ที่วันนี้คุณยายผ่าหัวน้องแล้ว หัวน้องไม่โตเท่าไหร่แต่ก็ไล่ แต่ก็ได้หลายชิ้นอยู่ เพราะคุณยายทำชิ้นโต นี่ นพเก้าวันนี้คุณยายก็ผ่าหัวน้องเขาน้องเขาเหลือสองใบ เก้าทับก็เหลือสองใบเก้าทับชุดก่อนที่คุณยายผ่า น้องเขาไม่ป้ายไม่ด่างเลย คุณยายก็เลยเอาต้นนี้มาผ่าอีกต้นหนึ่งเพราะต้นนี้เขาป้ายเขาด่าง แล้วก็นี่ดาริกา ที่คุณยายผ่าหัวน้องไปชุดก่อนแต่น้องเขายังไม่ขึ้นมาเลยสักต้น นี่แม่เขาด่างสวยเลย ตอนแรกที่คุณยายผ่าเหมือนน้องเขาจะไม่รอดนะ แล้วตอนนี้ยายคุณยายเปลี่ยนดินให้น้องเขาใหม่ดูดิ ใบใหม่น้องเขาขึ้นมาน้องเขาป้ายเลย อันนี้นะเมืองนนท์ของคุณยาย ตอนคุณยายเอฟมามันป้ายมันด่างนะ แต่ตอนนี้มันเหมือนจะหลุดป้ายหลุดด่างแล้ว สีล้านนักปราชญ์ แล้วก็ต้นนี้ อะไรไม่รู้คุณยายจำชื่อไม่ได้ แล้วก็นี่ มณีล้อมเพชรแผงของคุณยาย คุณยายเอามาเปลี่ยนดินให้น้องเขาใหม่ แล้วก็นี่ที่คุณยายเลี้ยงไว้ในกระโจม แล้ววันนี้คุณยาย มาเอา อักษรสวรรค์ที่คุณยายผูกปลูกเป็นฟอร์มกอมาแยกน้องเขาเพราะ เหมือนน้องเขาไม่โตอ่ะมันเยอะหลายต้นเกินเนี่ย คุณยายก็เลยมาอัพ ใส่กระถางแยกน้องเขาแยกหน่อมา แล้วคุณยายจะได้เลี้ยง ถ้าเผื่อคุณยายเปิดแบ่งปัน คุณยายจะได้มีน้องอักษรสวรรค์มาแบ่งปันท่านผู้ชมที่สนใจอยากได้น้อง เพราะนี่น้องเป็นไม้แยกหน่อ นี่ เดี๋ยวคุณยายจะเลี้ยงให้น้องแข็งแรง แล้วนี่ดู ใบด่าง โตช้ามากเลยเนี่ยต้นเนี้ย คุณยายต้องแยกน้องเข้ามา แล้วนี่คุณยายเอาออกจากกระป๋องมาใหม่เพิ่มแยกน้องเขา อันนี้คุณยายรู้แล้วว่าคืออะไรเนี่ย ใบกลม ป้ายแดงนี่คือทรัพย์เจริญ คุณยายจำได้แล้ว ว่าคุณยายผ่าทรัพย์เจริญไป นี่คุณยายแยกน้องเข้ามาแล้ว แล้วก็ณเมืองนนท์อีกต้นหนึ่ง ผมงอกมาใหม่คุณยายก็เลยจับมาใส่กระถางให้น้องเขา นี่ ป้ายเหลืองมาเลย <laughs> เพราะ เพราะณเมืองนนท์นี่แหละเมื่อวาน คุณยายหมดไปหลายบาทเลยกับลอตเตอรี่เนี่ย อุตส่าห์เห็นตัวเลขอย่างชัด ไม่ถูกเลย แทนที่จะได้ค่าบอนสีกลับคืนมา ให้เสียตังค์อีกน้องบอนสีเนี่ยไม่ให้โชคคุณยายเลย คุณยายอุตส่าห์ประคบประหงมมาอย่างดี ดูแลอย่างดี มันขึ้นอยู่กับดวงคนเนาะ เราไม่มีดวงไม่มีวาสนา ก็ว่ากันใหม่ โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายมาถ่ายให้ดูแม่พันธุ์บอนสีเก้าทับนพเก้าดาริกาที่คุณยายผ่าหัวทำจำนวนเพื่อจะแบ่งปันท่านผู้ชมนะคะ เหลืออีกไม่กี่ท่านแล้วนะคะ จะครบร้อย คุณยายจะได้มีบอนสีหลายๆสายพันธุ์แบ่งปัน คุณยายเริ่ม ทยอยเอาต้นที่มันจะเหลือสองใบสามใบมาผ่าทำจำนวนให้ท่านผู้ชม จะได้มีแบ่งปันต่อเนื่อง เพราะว่าน้องกว่าจะผ่าหัว กว่าน้องจะงอก กว่าจะใส่ กระถางให้น้องโตมีสามสี่ใบ มันใช้เวลา <laughs> หลายเดือนเหมือนกันนะ กว่าจะได้งอกมาแต่ละต้นเนี่ย โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายก็ มานำเสนอแม่พันธุ์เก้าทับดาริกานพเก้าที่คุณยายผ่าหัววันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่กดติดตามช่องคุณยาย ขอบคุณค่ะที่กดไลค์กดแชร์ กด นิ้วโป้งให้คุณยายด้วยนะคะ ถ้าไม่กดนิ้วโป้งคลิปของคุณยายก็จะ ไม่มีคนเห็นนะคะ กดนิ้วโป้งให้คุณยายด้วยถ้าชอบนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกดก็ได้ค่ะ คุณยายไม่ได้บังคับ <laughs> แค่คุณยายขอร้อง ขอบคุณนะคะ ขอจบคลิปก่อนค่ะ มีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ